ในการเล่นฟุตบอลและทำให้ผู้ชมพอใจมีสิ่งสำคัญบางประการที่คุณสามารถมุ่งเน้นได้ 1. เทคนิคที่เชี่ยวชาญ ฝึกฝนทักษะการเลี้ยงบอลการจ่ายและการยิงให้เชี่ยวชาญผู้ชมชอบที่จะเห็นผู้เล่นที่สามารถใช้เทคนิคเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำและสร้างสรรค์ 2. การทำงานเป็นทีม ฟุตบอลเป็นกีฬาประเภททีม ดังนั้นการทำงานร่วมกันอย่างดีกับเพื่อนร่วมทีมจึงเป็นสิ่งสำคัญประสานการเคลื่อนไหวสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพและเล่นอย่างไม่เห็นแก่ตัวเพื่อสร้างบทละครที่น่าตื่นเต้นที่ดึงดูดผู้ชม 3. การแสดง เพิ่มความมีไหวพริบให้กับการแสดงของคุณโดยผสมผสานท่วงท่าและลูกเล่นที่มีสไตล์ตามความเหมาะสมอย่างไรก็ตามอย่าลืมรักษาสมดุลกับวัตถุประสงค์โดยรวมของเกมซึ่งก็คือการทำประตูและคว้าชัยชนะ 4. พลังงานสูง รักษาระดับพลังงานให้สูงตลอดทั้งเกมแสดงความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นและทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ซึ่งจะทำให้ผู้ชมมีส่วนร่วมและตื่นเต้นกับการแสดงของคุณ 5. น้ำใจนักกีฬาแสดงน้ำใจนักกีฬาที่ดีทั้งในและนอกสนามเคารพคู่ต่อสู้ผู้ตัดสินและผู้ชมของคุณสิ่งนี้จะไม่เพียงทำให้ผู้ชมพอใจแต่ยังสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับตัวคุณเองในฐานะผู้เล่นด้วย โปรดจำไว้ว่าฟุตบอลไม่เพียงแต่ให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับการเล่นเป็นทีมและเพลิดเพลินกับเกมด้วยขอให้สนุกทำให้ดีที่สุดแล้วผู้ชมจะซาบซึ้งกับความพยายามของคุณเจ้ากะขอขอบคุณที่กดติดตามช่อง FC แฟ้มพิชาชาญดำสีใหม่